สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อนันท์เจริญชัย สังกัดสาขาวิชาเกษตรศาสตร์นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นงานวิจัยการปลูกข้าวในบ่อซีเมนต์เป็นงานวิจัยเพื่อที่จะหาว่าวิธีการไหนที่จะทำให้การปลูกข้าวเนี่ยทำให้ได้ผลผลิตสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งเลือกวิธีการปลูกข้าวในบ่อซีเมนต์เพราะว่ามันสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ซึ่งโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ ประจำปีงบประมาณ 2563 ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ อาจารย์ชื่อนั้นเลือกปลูกข้าวเป็นข้าวนาปรัง เพราะว่าปลูกในเดือนเมษายน ซึ่งไม่ใช่เวลาปลูกข้าวปกติก็เลือกพันธุ์เป็นพันธุ์ สกลนครนะคะ เป็นข้าวหอมสกลนครนะคะ ก็ดูว่าทดลองการใช้ปุ๋ยเคมี ทั้งใช้แหนแดง ทั้งใช้จุลินทรีย์ EM นะคะ ซึ่งผลข้อมูล ที่วิเคราะห์ได้เบื้องต้นก็คือสำหรับการแตกกอเนี่ยการใช้ ปุ๋ยมูลไก่บวกกับการเลี้ยงแหนแดงก่อนที่จะดำประมาณ 1 เดือน แล้วก็หลังจากดำเสร็จ ก็เลี้ยงแหนแดงด้วย แล้วก็ใส่ EM ด้วยเดือนละครั้งรวมใส่ EM ทั้งหมดตั้งแต่ปลูกมาจนเดี๋ยวนี้ก็คือ 3 ครั้งนะคะ ก็คือให้เปอร์เซ็นต์การแตกกอสูงสุด ก็ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 ต้นต่อกอนะคะสำหรับการใส่ทรีทเมนต์อื่นๆนี่คือก็จะได้จำนวนต้นต่อกอน้อยกว่านี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็คือกำลังรอการเก็บเกี่ยว ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2 อาทิตย์ก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็จะไปวิเคราะห์อีกทีว่า ทรีทเมนต์ไหนที่เราใช้แล้วทำให้ได้ผลผลิตสูงที่สุดอะค่ะ แต่คือเบื้องต้นเท่าที่ผู้วิจัยทำงานวิจัยมาก็มีความเชื่อมั่นว่าการใช้แหนแดงซึ่งสามารถที่จะ เพิ่มไนโตรเจนลงไปในดินทำให้ลดเปอร์เซ็นต์การใช้ปุ๋ยไนโตรเจน ซึ่งก็คือการใช้ปุ๋ยยูเรียนะคะ แล้วก็ใช้ความสามารถของจุลินทรีย์ EM ในการที่จะเพิ่ม ผลผลิตให้กับพืชได้ ก็มั่นใจว่าจะได้ผลผลิตอย่างนั้นนะคะ อย่างบ่อนี้ก็คือใช้แหนแดงก็ยังเห็นว่ายังมีแหนแดงอยู่นะคะ ซึ่งแหนแดงตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่ม ไนโตรเจนให้กับข้าวทำให้เราลดปริมาณการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนสำหรับข้าวได้นะคะ ขอบคุณค่ะ